น้ำมันราดก่อน
อยากถืออันนึงอ่ะ ได้ไหม อยากถืออันนึงอ่ะ
อ้าว วิทยากรอยากเล่นด้วยใช่ไหม
โอ้ย ไม่มีใครถือไมค์ให้เลย
เออ เอา ผู้กำกับต้นข้าวถือ โอ้ เอาสองอันเลยบ่
โอ้โห ควงสอง
เอา ขอเพลงหน่อยดิ ขอเพลงหน่อยดิ
เออ เออ
เอาดีๆ เด้อ
กูก่อน กูก่อน
เออ มันคือไม้ดากกันนะ ข่อยว่า ไม้ดากแล้ว ข่อยว่านั่นนะ เอา ไม่ถนัดสองอันครับ เอาอันเดียวนี่แหละ เนี่ย
ปวดเด้
ไม่รับจ้อย ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับประกรณ์ ยินดีชาติด้วยครับผม
ซูลูอยู่ไหนเอ่ย ซูลู มือกลองครับ ซูลูนะครับ